It is exactly the same as on the 911 we have eight generation the 911 turbo three liter the 911 turbo 3.3 liter and then we turned to the 996 turbo the 997 turbo the 991 turbo and the latest now the 992 turbo in 1974 yeah we had a big fuel crisis in, in europe so porsche still decided to turbocharge the 911 engine the reason why we turbocharged the engine was to get more power and that time it was a revolution with 260 horsepower today with our eighth generation, we have more than 600 horsepower already because of turbo charge. On over there, we have the 911 Turbo Slant Nose, which was made by Porsche Sonderwunsch, which is a department who make cars even more special. This, anybody can have this, and anybody can have his car done very special. And this was one of the first cars to come to Thailand from the Sonderwunsch program in 1987. If you ask me, what is the best Porsche? Yeah, I will tell you the latest one. And we bring today two of the latest one: the coupe and the cabriolet of the 902 Turbo S, which are the best Porsche today. The special feature about them is day-to-day drivability, easy maintenance, very very safe to drive, and very special horsepower turbocharged with very special brakes. Top of the line the best what you can buy today. อร์เช่ประเทศไทยนะคะได้เข้าร่วมงาน911 Turbo ในครั้งนี้เพื่อการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ50ปีของ Turbo ค่ะไฮไลท์ของบูธเรานะคะเราก็ได้นำรถ p อร์ c ช e Turbo 930 Generation ที่2นะคะซึ่งก็เป็นรถคลาสสิกและมาพร้อมกับ911 Turbo และ911 Turbo S c a อสคาร์ t นะคะซึ่งเป็นตัวถัง992ค่ะเป็นรุ่นล่าสุดของ Turbo เช่นเดียวกันค่ะและไฮไลท์ของบูธเราก็ยังมีกิจกรรมนะคะแล้วก็มีปอร์เช่ l ล f e s ไต l ์นะคะสินค้าคอลเลกชันที่ให้คนรับปอร์เช่เนี่ย จับจองและก็สะสมด้วยค่ะและอีกอย่างนะคะเราก็ได้นำ Porsche Classic Partner ค่ะ t e ค h ิ i c a นะคะพร้อมผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ Porsche Classic และก็ Porsche Turbo นะคะให้คำแนะนำกับทางผู้เข้าร่วมงานด้วยหรือว่าท่านไหนที่เป็นเจ้าของรถ Turbo และก็เป็น Classic ค่ะสามารถมาสอบถามข้อมูลนะคะให้เขาแนะนำได้นะคะจาก Porsche Classic Partner ของ Porsche Center Bangkok ค่ะจริงๆต้องบอกว่าถ้าท่านไหนที่อยากจับจองหรือเป็นเจ้าของรถที่แรงที่สุด สมรรถนะดีที่สุดต้องนึกถึงเทอร์โบค่ะเพราะฉะนั้น911เทอร์โบคือที่สุดแล้วจริงๆค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถยนต์911เทอร์โบนะคะตอนนี้ทางปอร์เช่ประเทศไทยเนี่ยก็พร้อมส่งมอบแล้วด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น911เทอร์โบหรือ911เทอร์โบเนะคะมีทั้งตัวคูเป้และก็ c a บิโอเตค่ะสามารถที่จะเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะได้ที่โชว์รูมของ AS ทั้ง4สาขาไม่ว่าจะเป็นปอร์เช่เซ็นเตอร์แบงกอกปอร์เช่เซ็นเตอร์พัฒนาการ ปอร์เชสซีรีโอสยามพารากอนและก็ปอร์เช่ซีรีโอไอคอนสยามค่ะสำหรับปอร์เช e ประเทศไทยนะคะก็อยากแนะนำให้ทุกๆคนเลยค่ะที่รักในปอร์เช่นะคะอยากให้มาร่วมงาน Dark ท r เฟ่นครั้งที่9ที่จะมีในปีนี้นะคะรับรองว่าคุณจะได้บรรยากาศของความเป็นปอร์เช e ที่ไม่เหมือนใครคะ่ะอยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะแล้วท่านจะได้รับรู้ว่าความเป็นปอร์เช่เนี่ยพิเศษแค่ไหนคะ่ะ